สวัสดีครับมาพบกับรายการเรียลรีวิวนะครับที่ Dreamclinicth นะครับก็หมอทรงยศนะครับแล้วก็พบกับคนไข้จริงๆนะครับที่ทำ Motiva JOY นะครับแล้วก็อันนี้ก็เสริมหน้าอกใช้ กรวยด้วยเนาะก็ได้แผลเล็กแล้วก็หายไวด้วยนะครับแนะนำตัวอะไรแล้วกันครับ
ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะชื่อมัสลินพรหมมานะคะชื่อเล่นชื่อชายเอมค่ะก็ปัจจุบันก็คือเป็นเจ้าของระบบเซลเพจนะคะ
อ่า อ่าเองก็อยู่ที่เชียงใหม่มาจากเชียงใหม่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อปัจจุบันก็อายุสามสิบ
หกแล้วค่ะ
หกปีเนาะคือก็ทำธุรกิจตัวเองอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ขอเพิ่งเพิ่งจะว่าว่าคือเราก็ตัดสินใจทำหน้าอกมานานแล้วแต่ว่าเหมือนว่าเพิ่งเพิ่งว่างแหละครับ ว่าว่าจะถึงได้ได้มาเสริมหน้าอกช่วงนี้ใช่ไหมครับ
<clears throat> ใช่ค่ะ
มีปัญหายังไงบ้างเกี่ยวกับการแต่งตัว แต่ก่อนนะครับ
อืมถ้าเอาเอาตรงๆก็คือแต่ก่อนนี้ก็คือแต่งตัวเราก็อยากจะให้มันมีทรวดทรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกตรงว่าก็มีดันทรงแล้วก็มีใส่แบบเหมือนฟองน้ำช่วยอะไรอย่างงี้เนาะเพื่อที่จะให้รูปร่างเราอะดูดี นะคะแต่ว่า แหมผู้หญิงทุกคนเราเราก็แอบหวังว่ารูปร่างเราก็จะเป็นเหมือนที่เราอะอยากจะให้มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็เลยเริ่มหาข้อมูล
ก็ ก็คือเราก็คือ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับงานเนาะแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องของการแต่งตัวใช้ชีวิต
ความ มั่นใจค่ะ
อ่า คือเดิมก็มีเนื้ออยู่ผมก็ เอ่อมี เนื้ออยู่ประมาณสักสองสามร้อยซีซีอยู่แล้วแต่ว่ามันก็เป็นประมาณครับ B ใช่ไหม A ถึง B ประมาณนั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะประมาณนั้น
ก็คือมีเนื้อนะแต่ว่าเหมือนพอกระดูกเป็นอกไก่ร่องอกห่างนมอยู่ด้านข้างแล้วก็นมมันไม่เต็มมันก็เลยดูแบบไม่ค่อยมั่นใจใช่ไหม อ่ามีเหมือน ถ้าจะทำให้ใหญ่บางทีก็คือใส่ฟองน้ำดันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเริ่มคิดจะเสริมหน้าอกมาตั้งนานมากน้อยแค่ไหนแล้วครับ
จริงๆเริ่มคิดก็ นานแล้วนะคะเพียงแต่ว่าน่าจะแบบมีแบบเกือบสิบปีหรือเปล่าจำไม่ได้
อ๋อ
คือนานแล้วค่ะแล้วก็แอบหาข้อมูลมาตั้งนานแล้วในตอนนั้นนะคะแล้วพอเหมือนกับเรามีงานเราก็ลืมตรงนี้ไปเพราะว่าหนึ่งก็คือไม่ค่อยมีเวลาคิดว่าถ้าเสริมจริงๆเนี่ยมันจะต้องเจ็บเพราะมันคือผ่าตัดแล้วมันก็ต้องพักฟื้นนานพอเราทำงานเนี่ยเราคิดว่าไม่น่ามีเวลาพักฟื้นแน่ๆ ช่วงนั้นที่ทำงานหนักก็เลยไม่คิดที่จะผ่าแต่หาข้อมูลอยู่เรื่อยๆค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้ก็มาทำ
ค่ะ
Motiva JOY เลยเนาะคือเลือกอ๋อขอดีที่สุดแล้วกันตอนนี้ก็
ค่ะ ใช่
ขอไหนๆทำทั้งทีแล้วมีงบประมาณเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีเวลาพักฟื้นเต็มที่
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็เลือกเทคนิคที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอ่อเทคนิคสองกล้องแล้วก็ มาจากเชียงใหม่เลย ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
เพราะว่า เคยคิดหาทำแถวๆเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าครับ
มีค่ะก็มีหาข้อมูลแล้วก็ เอ่อด้วยความที่ว่าเราก็ แหมผ่าทั้งทีเราก็ไม่ได้อยากจะผ่าบ่อยๆ <laughs> ส่วนตัวนะคะเราก็ไม่อยากจะผ่าบ่อยๆเราก็เลือกที่เรามั่นใจไปเลยก็หาข้อมูลค่อนข้างที่จะเยอะทั้งทั้งทางอินเทอร์เน็ตทั้งเพื่อนที่เคยทำด้วยแล้วก็ไปสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างทำแล้วยังไงที่ไหนแล้วพอไปหาข้อมูลเรื่อยๆก็เจอคุณหมอก็เลย ดูเองไม่พอส่งให้เพื่อนดูด้วย <laughs> ว่าคุณหมอโอเคไหมคนนี้เป็นยังไงให้เพื่อนช่วยดูอีกทีค่ะเพื่อนก็บอกว่าคุณหมออุ้ยคลินิกนี้ดังนะคุณหมอเก่งนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจมาปรึกษาคุณหมอ
อ๋อฮะก็คือดูรีวิวเนาะเรา
ค่ะ เยอะมากค่ะเยอะมาก
ชอบทรงของที่นี่ว่าอ่าสวยธรรมชาติและก็ปลอดภัย ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ทรงทรงแบบไหนที่เราแบบชอบหรือว่าเรา save รูปเก็บไว้เนาะ
คือจริงๆก็มี save นะคะแต่ว่าเราก็มาดูตัวเราเหมือนกันนะว่าเราอยากได้ที่มัน ไม่ไม่ไม่ใหญ่เกินไปให้มันพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวว่าพอใหญ่เกินไปแล้วกลัวแบบเหมือนกับมันจะดูโป๊ไปหรือเปล่าหรือบางครั้งนะคะแต่เราก็อยากมีนะ
อืม
<laughs> เราไม่ใช่ไม่อยากมีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยนั่นแหละค่ะ มีค่ะมีมีที่ save รูปค่ะอืม
ก็คือใหญ่ระดับหนึ่งเป็นแบบคัพซีให้มันเต็มพอแต่ว่าไม่ไม่จำเป็นต้องใหญ่มากเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ส่วนตัวชอบแบบนั้นค่ะ
อ่าเพราะจริงๆก็เป็นคนที่มีเนื้ออยู่แล้วก็อ่าส่วนสูงเท่าไหร่นะร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้านะครับน้ำหนัก
ประมาณห้าสิบค่ะ
น้ำหนักห้าสิบเนาะก็เป็นเป็นคนมีเนื้อนิดนึงเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นก็ถ้า เราหน้าอกมันไม่มีมันก็ดูแบบมันไม่ค่อย balance กัน
ใช่
คิดว่าเออเพิ่มอีกสักนิดนึงน่าจะดี
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ก็ ตอนมาปรึกษาก็มา บอกลองวัดดูเหมือนได้สองไซส์ครับได้สามร้อย
ไม่เท่ากัน
สามสิบกับ
สองเก้าศูนย์
สองร้อยเก้าสิบ
แล้วก็ไซส์สองแปดห้ากับสองห้า
ซึ่งจริงๆแล้วพอลองเราก็รู้สึกว่าเอาอันใหญ่หน่อยก็แล้วกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สองข้างเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ
หนูไม่ออกก็ได้
นี่ เราไม่รู้
ซีซีต่างกันมากเลยนะคะ
ใช่ไหมตอนนี้คือเราใช้
อืม
Motiva JOY เนาะเป็น Ergo สองนะครับแล้วก็ไซส์เนี่ยสามร้อยสามสิบกับสองร้อยเก้าสิบเรียกว่าต่างกันสี่สิบซีซีเพราะว่า
ค่ะ
อย่างที่บอกคนเราสองข้างกระดูกมันมักจะไม่ค่อยเท่ากันหรอกไม่ไม่ค่อยมีไม่มีใครเท่ากันจริงๆแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ว่าเพียงแต่ว่าจะต่างกันมากหรือน้อยถ้าต่างกันมากก็ร้อยร้อยห้าสิบซีซีเนี่ยว่าต่างกันมากแต่สี่สิบเนี่ยก็เรียกว่าค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งต่างกันเยอะแต่ว่าสุดท้ายทำมาก็รู้สึกว่าเท่ากันมากขึ้น
ใช่ค่ะ
คือบางทีเราอยู่กับตัวเราเราก็ไม่รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรหรอกนะใส่บราก็ใส่ได้ไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าถ้ามาตรวจกับหมอหมอจะสามารถเช็คได้เลยว่าสองข้างมันควรจะใส่ต่างกันเท่าไหร่เพื่อที่จะ
โอ้ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ อืม
ทำให้นมมันเท่ากันเพราะว่า เอ่อหลายๆคนหมอหลายๆคนก็ใส่เท่ากันไปแล้วมันปัญหาคือหลังทำเนี่ยถ้า ความไม่เท่ากันเนี่ยมันมันอาจจะยังมันอาจจะเห็นได้มากขึ้นเพราะถ้าบางคนกระดูกหรือนมไม่มีเนี่ยนะครับนมกระดูกที่มันไม่เท่ากันมันอาจจะยังมองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
แต่ว่าพอมีเนื้อหน้าอกมีนมขึ้นมาเนินจะเริ่มไม่เท่ากันแล้ว วิธีป้องกันปัญหานี้ก็คือวัดวัดไซส์วัดให้ดีวัดให้ละเอียดซึ่งต่างกัน สี่สิบ ซีซี หลังทำก็กลับมาเท่ากันใช้รุ่นฟูลนะครับของ Ergo สองเนี่ยนะครับหรือจอยนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็หาข้อมูลซิลิโคนมาหลายอย่างเหมือนกันเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะใช่
ซิลิโคนพรีเมียมเขาก็ search ๆดูเขาโอ้หลายหลายยี่ห้ออยู่เหมือนกันเนาะ มีทั้ง Motiva Joy Mentor เองก็จะมี
ใช่ค่ะเมนเทอร์ด้วย
เอ่อ Extra เอา เป็น Memory Gel Extra Ultimate อย่างนี้ก็ก็มีแล้วก็ จี ซี Euro Pearl อะไรอย่างนั้นด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ก็จริงๆก็หมอก็ให้คือจริงๆไม่ได้ ไม่ได้ทุกอย่างมันผ่านอย.หมดแต่ว่าเรามาคุยกันนะคือตอนแรกก็เปิดมาเหมือนกันแหละว่ายี่ห้อไหนดีที่สุดนะครับก็คือจริงๆซิลิโคนที่ดีที่สุดก็คือซิลิโคนที่มันมีไซส์ที่มันเหมาะกับตัวเรา
ค่ะ
เปิดของ Motiva เนี่ยมีมีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันมีความพุ่งที่หลากหลาย ของจอยเนี่ยยิ่งที่ Dreamclinicth เป็น Motiva Joy แล้วก็ Motiva Partner ด้วยเนี่ยนะครับเราก็ใช้ซิลิโคนที่มันหลากหลายความพุ่งได้หลากหลายไซส์ได้ แล้วก็ แต่ละคนก็มีความต่างไม่ไม่เหมือนกันซึ่งพอวัดของ พอวัดมาแล้วเนี่ยหมอก็รู้สึกว่าเออต่างกันเท่านี้ใช้มันใช้ของ Motiva Joy เนี่ยมันใช้ได้ส่วน Mentor เนี่ย ก็ Mentor เนี่ยจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขายังเป็นผิวแบบแบบเดิมเป็นผิวเรียบกับผิวทรายเหมือนเดิม
ผิว ผิวเรียบ ค่ะ
ซึ่ง ผิวทรายก็จะมีปัญหาว่าเออมะเร็งน้ำเหลืองก็มีได้ผิวเรียบเนี่ยมีปัญหาว่ามันเกิดพังผืดได้ง่ายกว่ามันต้องจำเป็นต้องใส่ใต้กล้ามเนื้อเท่านั้น
อืม
แล้วบางคนเนี่ยสรีระอย่างคนบางคนที่กระดูกอกหักกระดูกไม่เท่ากันหรือว่ากระดูกอกไก่อย่างเงี้ยนะครับทำผิวเรียบหรือว่าทำใต้กล้ามเนื้อเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะ
ค่ะ
ก็อันนี้ทำเทคนิค subfascial เป็นเป็นกล้ามเนื้อแล้วก็มีอันหนึ่งที่ดูไว้คือ Pearl ใช่ไหม Pearl Pearl ซึ่งมันก็ดังดังเหมือนกัน
ใช่ ค่ะตอนกำลังมาใหม่ตอนนั้น ค่ะ
แต่ว่าหมอก็บอกว่ามันก็เป็นผิวที่เป็นนาโนเหมือนกันเนาะที่เทียบกันได้กับกับจอยนั่นแหละแต่ว่าเรื่องของความยืดหยุ่นเนี่ยก็ลองให้มาจับกันดู <laughs> มันก็จะต่างกันอยู่นิดนึงเนาะ ใช่ไหมเพราะว่าอันนี้อันนี้จอยอันนี้ Pearl เนาะก็มีความยืดหยุ่นต่างกันนิดนึงแล้วของจอยก็เจลก็อาจจะมีความ
ค่ะ
ปรับทรงได้มากกว่าเนาะจริงๆสามารถเลือกได้แต่ว่า ชอบจอยมากกว่าเท่าที่ลองลองจับดูแล้วสัมผัสแล้วรู้สึกว่าเออมันมันมีความแตกต่างกันนิดนึง
ใช่ค่ะ
ก็ จริงๆเลือกได้แต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกันแล้วก็ลองมาวัดก่อนดีกว่าเพราะว่าคนเนี่ยไซส์แต่ละคนไม่เท่ากันก็
ค่ะ
ก็อาจจะ match กับซิลิโคนต่างต่างรุ่นจากต่างยี่ห้อกันได้นะครับ ก็หลังทำอ่าหลังทำก็มีความที่กังวลเรื่องมันจะเจ็บมันจะ
ใช่
พักฟื้นนานไหมเป็นยังไงบ้างครับ
โหหลังทำนี่บอกเลยว่ามันเป็นไปได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ที่ว่าตอนแรกเราก็กลัวว่าที่เราไม่ได้ทำสักทีเพราะว่ามันมันจะพักนานหรือเปล่าเราต้องหยุดงานสักสามสี่สัปดาห์หรือเปล่าเป็นยังไงบ้างครับ
เพราะว่า ใช่ เพื่อนเพื่อนเราค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็คือก่อนหน้าเนี้ยเพื่อนที่ไปทำเพื่อนสนิทนะคะเขาไปทำแล้วเขาก็แต่ทำหลายปีแล้วค่ะน่าจะเป็นนวัตกรรมแต่ก่อนนะคะก็คือเขาก็คือบอกว่าเจ็บจริงๆแล้วก็ลุกไม่ค่อยได้ต้องให้คนเนี่ยประคองแบบตลอดเลยเป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเขาใช่เขาบอกเจ็บสุดๆใช่นี่ก็พอฟังแล้วเราก็นะเหมือนเราต้องฟังเพื่อมีภูมิอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาทำเนี่ยเราก็แบบเอ๊ะจะเจ็บไหมแต่น้องๆตอนที่ทำตอนที่จะทำก็สอบถามน้องๆน้องก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แต่ก็ไปหาข้อมูลนะคะเขาก็บางคนก็บอกว่าไม่เจ็บนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคเริ่มเริ่มแอบเบาเบาไปนิดนึงแต่ก็คิดว่ามันก็ต้องเจ็บบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทำจริงๆไม่คิดว่ามันจะแบบแทบ
ก็คือเจ็บ
เจ็บน้อยมากๆหรือแทบจะแบบ ยังไงเดียคิดว่าศัลยกรรมอย่างอื่นน่าจะเจ็บกว่านี้
คือจริงๆ
คือความเจ็บน้อยมากค่ะ
ที่บอกว่าเอ๊ะเทคนิคสมัยก่อนมันจะเจ็บอะไรหรือว่าซิลิโคนสมัยก่อนมันจะเจ็บอะไรอย่างนี้จริงมันไม่ใช่ซิลิโคนมันเคล็ดลับมันอยู่ที่เทคนิคการทำ
อืม <laughs>
จริงๆคือคือเคล็ดลับอยู่ที่เทคนิคการทำครับเพราะว่าเทคนิคของหมอเนี่ยจะต่างกับที่อื่นตรงที่ว่ามันส่องกล้องแล้วเรายืดเนื้อหมดยืด
ใช่ใช่ อืม
คือไม่ใช่แค่ทำโพรงแล้วเอาซิลิโคนใส่ลงไปในโพรงเพราะว่าจริงๆแล้วเขาสอนกันมาอย่างนั้นแค่นั้นแหละคือทำโพรงเอาซิลิโคนใส่ให้มันพอดีกับโพรง
อืม อืม อืม
แต่เราจะทำโพรงให้มันเกินนิดนึงเพื่อที่จะให้เนื้อมันขยายแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีโพรงที่ทำให้เนินมัน
ค่ะ
slope ขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นโพรงที่ทำเผื่อขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เนื้อขยายตัวเวลาบวมคนที่เจ็บมากที่สุดเนี่ยคือบวมในช่วง สองสาม วันแรก
อืม
คือตอนแรกผ่านไปเท่านึงนะสามวันผ่านไปเนี่ยความบวมน้ำเหลืองความบวมละของเนื้อเยื่อเนี่ยมันจะบวมมากขึ้น ที่มันจะถ้าโพรงที่มันฟิตพอดีกับกับซิลิโคนพอดีเนี่ย
ค่ะ
มันมันไม่มีการยืดอ่ะ
อ๋อมันจะเจ็บ
มันมันก็จะเจ็บมากอืม
อ๋อค่ะ
หรือบางคนเนี่ยไม่หมอเขาทำพอดีแล้วมันมันไม่มีการ คือไม่ไม่เผื่อแล้วก็ไม่มีสายระบายไม่มีเดนอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
น้ำเหลืองก็คั่งอยู่ตรงนั้นก็เจ็บครับ
อืม
อันนี้เรามีการทำ เป็นเทคนิคการผ่าที่จะยืดเนื้อให้มันมันไม่รัดตัวซิลิโคนมากจนเกินไปแล้วก็มีโพรงที่เผื่อสำหรับที่ความบวมมันก็จะทำให้เวลาช่วงแรกๆเนี่ยมันหายไวแล้วมันมันมันพอมันบวมมันจะไม่เจ็บนะครับก็เป็นเทคนิครวมกับเทคนิคสองกล้องเนี่ยมันสามารถหยุดเลือดได้ดี
อืม อ๋อ ค่ะ
ตรงไหนเป็นเส้นเลือดเส้นประสาทก็สามารถหลบได้ ส่วนเรื่องเดรนสายระบายเนี่ยก็ สองสามวันที่ใส่ไว้เนาะ
ค่ะ
คือบางคนแบบแอนตี้ไงโอ้กลัวจะเจ็บมันทำให้ติดเชื้อหรือเปล่านี้ยืนยันว่าใส่สายเดรนเนี่ยไม่ได้ทำให้ติดเชื้อ
ค่ะ ปลอดภัย
แต่มันมีแต่ข้อดีทำให้เจ็บน้อยกว่าบวมช้ำน้อยหายไวกว่า
ค่ะ
ส่วนที่เรื่องเขียวเขียวบวมช้ำนี่เรียกว่าแทบไม่มีสำหรับที่นี่ ส่วนเรื่องความเจ็บเนี่ยจริงๆแล้วเราไปดูได้ในรีวิวย้อนหลัง
อืม
สองสามร้อยเคสก็มีนะที่ที่ที่ส่วนใหญ่ก็คือจะบอกว่าไม่เจ็บอย่างนี้แหละเนาะ
ไม่ไม่เจ็บจริงๆค่ะ
ไม่เจ็บจริงๆ
ถือว่าไม่เจ็บในในความรู้สึก เอมนะคะที่ที่สัมผัสมา
ไม่ ไม่เจ็บก็คือ
ไม่เจ็บ
พักฟื้นไม่ต้องใช้เยอะไม่ต้องแบบว่านอนติดเตียงหรือว่าจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ อ๋อไม่เลย
สามารถทำงานก็กลับไปทำได้ถ้าสมมติเราจะแค่พิมพ์คอมเนี่ยคิดว่า
ใช่ค่ะ
สามสี่ วันน่าจะน่าจะพอไหวแล้วหรือ
จริงๆตอนที่ทำหลังทำอะค่ะไปอยู่กับเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทนี่มโนภาพไปเลยว่าแบบเราจะต้อง take care <laughs> เอมอะค่ะจะต้อง take care เอมอะแต่ว่าเพื่อนบอก อืมก็เกินไปจะเดินได้เลยเหรอ <laughs> เลยว่าภายในประมาณแบบโอ้จริงๆวันแรกมันก็ต้องเดินไปห้องน้ำอะไรอย่างงี้บ้างเนาะแต่เราก็คือแบบค่อยๆอะไรเงี้ยมันก็เดินได้อะค่ะคือจริงๆเดินได้แล้วก็ ไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันขนาดนั้นอะคือเพราะว่าเพื่อนสนิทก่อนหน้าเนี้ยเขาจะบอกว่าเขาอยู่เตียงแบบเป็นหลักเลยเขาลุกไม่ได้แต่อันนี้คือวันแรกก็เริ่มเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เดินไม่บ่อยนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือมันทำงานได้ถ้าเอ่อจริงๆก็ประมาณสองสัปดาห์สองสัปดาห์ถ้าที่แบบถ้าจะใช้แรงอะไรนิดหน่อยได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สรุปว่าคือพักฟื้นน้อยหายไวนั่นแหละเนาะเออแน่แน่นอนทำที่นี่เนาะ
ใช่ แน่นอนใช่ค่ะ
อืม แล้ว ผลลัพธ์คือตรงเข้าเข้าที่อย่างเงี้ยเริ่มรู้สึกว่าได้ใส่รูปใส่เสื้อถ่ายรูปสวยๆได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ทรง โอเค โอ้โหจริงๆก็น่าจะเดือนแรกเลยมั้ง
ตั้งแต่สองที่จริงแล้วทั่วๆไปสองสัปดาห์คนไข้นี่เออ
<laughs> จริงๆ ใช่ค่ะ ก็แต่ว่า บอกตรงๆว่าแบบทรงสวยมากหลังจากที่ทำไปอ่ะสวยจริงๆแล้วก็คุ้มมากค่ะเพราะว่าส่วนตัวนี่แอบคิดว่าโอเคซิลิโคนเราเลือกดีแล้วแต่ฝีมือคุณหมอนี่ล้วนๆส่วนตัวคิดอย่างนั้นเลยนะคะเพราะว่าคิดว่าเอ่อพอมันเหมือนกับพอเราเราก็ดูกระจกอะเนาะพอเราแบบเออแบบเอ้ยทรงสวยอะสวยจริงๆอะค่ะก็แบบ สุดยอด คุณหมอนี่
ต้องสวยแล้วก็พอดีกับตัวเนาะความความพอดีเนี่ยความพอดีก็หมายถึงว่าร่องอกตรงกลางในในรูปที่ไม่ใช่บาดันเนี่ยมันจะต้องมีร่องอยู่นิดนึงประมาณหนึ่งนิ้วมือวางได้
ใช่ค่ะ อ่าใช่ใช่
ร่องก็ หนึ่งนิ้วมือวางเนาะจากเดิมเดิมที่แบบว่าเรียกว่าสักสามนิ้วได้เนาะตอนนั้นสามนิ้วมือวางร่องอกห่างมันก็กลับมาชิดขึ้น
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
นะโดยที่ไม่ได้แฝดชิดแบบไม่แฝดต้องระวังนะบางคนแบบว่าบางที่เขาชิดแต่ว่ามันกลายเป็นนมแฝดไปแล้วอย่างนี้ก็มีเพราะว่าบางทีคือเน้นใหญ่เราเราใหญ่จนเกินตัว แล้วก็ไม่ออกข้างถูกไหมเพราะว่าออกข้างการเป็นออกข้างเนี่ยแปลว่าหนึ่งใหญ่เกินสองคือเป็นขอบเป็นบล็อกซึ่งอันเนี้ยเราไม่มี
ค่ะ อืม ไม่มี
ถ้าดูรูปด้านข้างก็จะไม่ได้ว่าเห็นเป็นขอบ
ใช่ไม่มีเลยค่ะ สวยมาก
ด้านด้านบนด้านบนก็เช่นกันนะไม่ได้มีขอบ
<laughs> เนียนเนียนกริบเลยค่ะ
มัน slope ลงมาใช่ไหมครับไม่ไม่ได้แบบเป็นบล็อกเป็นขอบเพราะว่าสิ่งที่สาวๆหลายคนกลัวคือความไม่ธรรมชาติทำนมไปแล้วโอ้โป๊ะเห็นแบบเห็นมาแต่ไกล่โอ้เป็นขอบเป็นก้อนอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยไม่ไม่มี
<laughs> ใช่ค่ะ อืม ใช ไม่มีเลยค่ะ
ที่เนี่ยไม่มีแน่นอน
อันนี้เหมือนเหมือนตื่นมาเราได้ไซส์ไซส์ที่แบบเป็นของตัวเองเลยอันนี้จริง
เนาะ แล้ว ไซส์ตรงกับที่เราต้องการเลยไหมตรงตรงกับวันที่วัดเลยไหมที่
ๆตรงค่ะตรง เอ่อวันวันที่วัดเนี่ยตรงซิลิโคนตรงเนี้ยมัน มันจะมีแบบออกมาใช่ไหมคะแต่ว่าทำจริงเนี่ยคุณหมอเขาจะแบบนิดนึงนะคะวันนั้นถ้าถ้าถ้านิดเดียวค่ะแต่ว่าพอทำจริงเนี่ยคุณหมอเขาจะ
ดันเข้ามา
ทำ ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่แต่ไซส์ก็คือตามที่ต้องการค่ะไซส์ตามที่ต้องการ
ก็คือไม่มีเลยไม่มีเลยตัวแน่นอน
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ซิลิโคนตัวรองยังยังเลยออกข้าง
ใช่นิดนิดหน่อยค่ะนิดหน่อยวันวันที่ลอง
ๆอ่าแต่ว่า ตัวซิลิโคนเราทำจริงยังไงก็ไม่ไม่ล้นไม่ล้นเนาะอยู่ตรงขอบตัวพอดี
มันมันก็จะมันก็จะ ใช่มันก็จะพุ่งออกมาแบบนี้เลย
แล้วก็ เอ่อได้ร่องที่สวยได้เนินที่แบบ slope ธรรมชาติความนิ่มนิ่มเป็นยังไงครับนิ่มถ้าเราต้องการตั้งโจทย์ว่าซิลิโคนนิ่มที่สุดมาก็
ใช่ค่ะ นิ่ม นิ่มมาก
ได้จอยเนาะซิลิโคนที่นิ่มที่สุดจริงๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
จริงก็คือหมอก็เอา เอาเรื่องเจลเรื่องอะไรมาให้เขาลองจับสัมผัสดูความยืดหยุ่นอะไร คือยังไง
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้จอยก็ยังเป็นซิลิโคนที่มีความยืดหยุ่นแล้วก็ความความนิ่มที่เยอะที่สุดอยู่นะครับ โอเคก็สุดท้ายให้คุณชเฮมฝากแล้วกันว่าสาวๆสำหรับสาวๆที่คิดจะเสริมหน้าอกเนี่ยเราควรจะต้องดูต้องเลือกต้องเช็คอะไรยังไงบ้างถึงจะได้หน้าอกที่สวยธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัยอยู่กับเราไปได้นานๆนะครับ
ค่ะ ก็ ก็ใครที่สนใจอยากจะเสริมหน้าอกนะคะ ส่วนตัวนะคะก็เอมอะหาข้อมูลมาเยอะแล้ว เลือกที่ Dreamclinicth เลยค่ะคุ้มจริงคือเหมือนกับมันจบโดยที่ไม่ต้องแก้อย่างนี้ดีกว่าสำหรับเอมนะคือเหมือนกับเอ่อมันโอเคเราเอมก็หาข้อมูลมาเยอะมากนะ คุณหมอสำคัญมากซิลิโคนเรารู้แล้วค่ะว่าอะไรดี เนาะแต่ที่สำคัญคือคุณหมอมากกว่า เพราะว่าต่อให้ซิลิโคนดีส่วนตัวคิดว่าถ้าคุณหมอเขาไม่เก่งเรื่องเทคนิคมันจะออกมาไม่สวยคิดว่าอย่างนั้นนะเอมอ่ะก็เลยเอมว่าส่วนตัวเอมอ่ะซิลิโคนนะสำคัญนะคะแต่ว่าคุณหมอสำคัญกว่า ส่วนตัวคิดอย่างนั้นนะคะ
ใช่เพราะว่าเทคนิคการผ่าตัดเนี่ยมันมันมีเป็น ร้อยร้อยแบบคือมันจะมีความแตกต่างกันแบบ
ค่ะ
แต่ละคนนะไม่เคยมีใครทำเหมือนกันทุก step เอาเป็นว่า
อืม
ในช่วงผ่าตัดเนี่ยมันก็มีเป็นร้อยร้อยร้อยขั้นตอนทุกอย่างมันก็มีเป็นรายละเอียดซึ่งมันก็สามารถ
ค่ะ
vary ได้ทำให้มันลวกๆก็ได้ทำให้มันละเอียดไปก็ได้ซึ่งหมอแต่ละคนก็โดนเรียนมาไม่เหมือนกันยิ่งเป็นหมอเฉพาะทางหรือว่ายิ่งเป็นหมอที่มีประสบการณ์เยอะ แล้ว หรือว่าละเอียดในการที่จะ ใส่ใจในการทำก็จะสามารถทำให้มันได้พอดีกับตัวแล้วก็ได้ผลที่ที่ดีกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการเลือกซิลิโคนให้มัน match กับตัวนี่ก็สำคัญเพราะว่าถ้าเราแบบเลือกแล้วมันไม่พอดีจริงๆมันก็มันก็มีปัญหาซิลิโคนที่ เล็กเกินไปใหญ่เกินไป หรือว่ารุ่นที่มันไม่พอดีมันก็ใส่ใส่ไปมันก็ก็เกิดปัญหาในระยะยาวโดยที่ตอนแรกมันอาจจะไม่เห็นก็ได้ แต่ว่าถ้าเอาให้พอดีก็เลือกหมอที่ใส่ใจในการวัดเนาะเราเราอาจจะลองมาปรึกษา
ใช่ ใช่ค่ะคุณหมอละเอียดมาก
ลองมาปรึกษากันก่อนก็ได้ว่าเรามีปัญหาอะไรแล้วหมอจะตอบโจทย์ปัญหาเราได้มากน้อยแค่ไหนนะครับโอเควันนี้ก็ได้ หน้าอกทรงสวยๆนะครับซิลิโคนดีๆของ Motiva เนี่ยครับแล้วก็ติดตามชม
ค่ะ
real review นะครับของ Dreamclinicth นะคนไข้จริงๆนะครับของที่ Dreamclinicth มาได้ได้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับทางทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของ Dreamclinicth นะครับ ก็ติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ